และวัตถุดิบหลักที่ 3สำหรับทำเมนูสุดท้ายในรอบนี้ก็คือ กุ้งแม่น้ำในโจทย์สตรีทฟู้ดไทยค่ะ
โอ้
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
โอเคครับ มาครับ
นี่มาแบบว่าวัตถุดิบตัวสุดท้ายนะเนี่ยสตรีทฟู้ดเดี๋ยวนี้เราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าวัตถุดิบดีๆแพงๆก็อยู่ที่สตรีทฟู้ดได้เช่นเดียวกัน
ต้องเลย
เราไปไกลถึงกุ้งแม่น้ำแล้ว
ใช่
นะครับจุดเด่นของกุ้งแม่น้ำคืออะไร
มันกุ้ง
คุณไหนบอกมันกุ้ง
มันถูกต้องด้วย
โอ้โหนี่ทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กนี่แกะเร็วมาก
ครับนี่แกะปั๊บก็ผ่าหางเลยนะ
มาที่ผู้ท้าชิงค่ะ
โอ้
ใหญ่มาก
ดูนี่
โอ้โห
นี่แกะเก็บหัวนะเก็บหัวเก็บมันไว้
หั่นแบบนี้ก็ดูเหมือนแบบว่าทอดเกลือได้นะ
ครับ
อันนี้กลับมาทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กบ้างนะครับ
เนย
โอ้โหต้องทานนี่ดูมัน
คุณไหนไม่ใช่เนย
อันนี้มัน
กุ้งอันนี้กลับมาทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงบ้างตอนนี้กำลังจะทำตัวทอดมันทาโกยากิหมายความว่าทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงตั้งใจที่จะทำให้เป็นโครงสร้างคล้ายๆทาโกยากิแต่เอาไปทอดอีกครั้งหนึ่ง
ก็แปลว่าต้องการให้มัน
เป็นเหมือนทอดมัน
ให้มีการพองตัวขึ้นมา
ขณะที่เชฟกระทะเหล็กครับ
ผัดไทย
คุณตีบอกว่าผัดไทย
เครื่องผัดไทย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
จะบอกว่าผัดไทยเหรอครับเอาดิ
เราท้าทายกลับครับ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ เหมือนเขาขิงกันค่ะเพราะว่าผู้ท้าชิงเนี่ยทำทาโกยากิค่ะ
ทำอาหารญี่ปุ่น
เชฟกระทะเหล็กบอกทำทาโกยากิอาหารญี่ปุ่นเหรอได้เจอกันกับผัดไทย
แต่เรายังไม่เห็นนะครับว่าทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงนั้นเนี่ยจะเอากุ้งแม่น้ำมาทำผัดไทยแข่งกันเหมือนกัน
ถูกต้องครับคุณเดน่าครับเชฟกระทะเหล็กกำลังทำผัดไทยนะครับเขาตั้งไฟแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปนะครับเดี๋ยวเขาจะใช้กุ้งแห้งใช้โป๊หวานเต้าหู้ทอดมาผัดให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่เส้นผัดไทยตามลงไปตามด้วยไข่ไก่เติมน้ำมะพร้าวแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนให้มีกลิ่นหอมใส่กุ้ยช่ายถั่วงอกแล้วก็ซอสผัดไทยที่เขาเตรียมไว้ผัดคลุกเคล้าจนเส้นแห้งนะครับเพื่อจะเป็นผัดไทยมะพร้าวอ่อนในเมนูกุ้งแม่น้ำผัดไทยมะพร้าวอ่อนแล้วครับ
อันนี้กลับมาทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงมากครับตอนนี้กำลังเร่งมือเป็นระวิงแล้ว
ดูวิธีการผัดผัดไทย
เอาละครับมาดู
น่ากลัวมาก
เจ้าของรางวัลเดอะสปูน3ช้อนทองคำประเภทผัดไทย
นี่
ผัดกระทะเล็กนะ
ครับอันนี้เขาเป็นแต่เหมือนลักษณะของการผัดต่อที่
แล้วดูใส่อะไรเข้าไปครับ
ใส่ตัวเนื้อกุ้งแม่น้ำ
แต่ว่าจากการสังเกตนะคะคือผู้ท้าชิงเนี่ยทำผัดไทยไม่ได้ใส่เส้นเยอะ
ครับ
คือต้องบอกเลยว่าอย่างเงี้ยเวลาเราทานเส้นขึ้นมาปุ๊บอะมันจะได้รสชาติในทุกๆเส้นในขณะที่เมื่อสักครู่นี้เชฟกระทะเหล็กเนี่ยใส่เส้นลงไปเป็นแบบเป็นชุดใหญ่เลยลงไปผัด
เป็นกระทะใหญ่
มันอาจจะทำให้รสชาติเนี่ยไม่เข้มข้นพอนะคะ
คุณไดอาน่าครับแต่อันนี้เข้มข้นแน่นอนนะครับเพราะว่าเธอคือแชมป์เดอะสปูน3ช้อนทองคำนะครับเธอเป็นสุดยอดผัดไทยของประเทศไทยด้วยนะครับและนี่คือการผัดทีละกระทะนะครับโดยการใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วก็มีเต้าหู้ไชโป๊นะครับผัดให้เข้ากันหลังจากนั้นใส่เนื้อกุ้งแม่น้ำที่หั่นชิ้นลงไปผัดใส่เส้นผัดไทยไข่กุ้งแห้งแล้วก็ตามด้วยซอสผัดไทยสูตรเด็ดของร้านวันเพ็ญผัดไทยที่มี3รสชาติครับหวานเปรี้ยวเค็มนะครับและนี่คือเมนูผัดไทยกุ้งแม่น้ำห่อไข่ด้วยนะจ๊ะล่ะครับ
แน่ เอาสิครับมีห่อไข่ด้วยครับเอาแบบสวยงามหรูหราเลยนะ
คือขอบอกว่าน้ำผัดไทยของเขาเนี่ยอร่อยมาก
มากใช่ไหมฮะ
อร่อยมาก
ต้องบอกว่าเป็น signature ของเขาอยู่แล้ว
นี่ทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็ก
นี่
โอ้ยดูมันกุ้งมันออกมาเยอะขนาดนี้
ดูมันสิดูมันสิ
ดูมัน
สิ
ดูมัน
อันนี้คืออันนี้เนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือมันกุ้งที่ดีแล้วมาจากกุ้งที่ดีพอเวลาที่คุณเดินโดนความร้อนเองแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเองคือสีมันจะกลายเป็นสีแดงเองเลย
โอเค
กลับมาทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงบ้างนะครับ
โอ้
โห
นี่เหมือนกุ้งทอดเกลือ
กุ้งไปทอดเหมือนเป็นไปทอดสะดุ้งไฟ
มาเป็นตัวตัวเลยนะคะแต่ว่าเขาจะเสิร์ฟกับเมนูอะไร
คุณปีครับและผัดไทยของผู้ท้าชิงไม่ใช่แค่มันกุ้งโปะนะครับแต่เธอใช้กุ้งแม่น้ำทั้งตัวโปะลงไปเลยโดยการทอดในน้ำมันให้สุกแล้วก็นำกุ้งทอดเนี่ยมาเคลือบด้วยน้ำซอสผัดไทยสูตรเด็ดจากทางร้านวันเพ็ญผัดไทยนะครับเพื่อจะเป็นกุ้งแม่น้ำทอดซอสผัดไทยเสิร์ฟให้ทานกับผัดไทยกุ้งแม่น้ำห่อไข่ในเมนูผัดไทยกุ้งแม่น้ำห่อไข่ใส่กุ้งทั้งตัวแล้วครับ
โอ้ยจะบอกว่ากุ้งตัวใหญ่เท่าผัดไทยเลย
เส้นเหนียวนุ่มนะ
เชฟกระทะเหล็กต้องการให้ความหอมของมะพร้าว
ใช่
มาช่วย
ยังไม่จบ
ยังไม่จบแล้วคุณดูก่อนในตัวผัดไทยของทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กนั้นเนี่ยมีการซอยเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วย
แล้วกุ้งไม่ใช่ตัวเล็กเหมือนกันนะ
เหลือเวลาอีก
นับถอยหลัง10และ9 8 7 6 5 4 3 2 1และหมดเวลา
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line @
Heliconia H Group.